กิจกรรมรู้รักษ์ประจักษ์ภาษา จะมานำเสนอคำว่า ก๋วยเตี๋ยว อ่านว่า ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีน ก๋วย แปลว่าแป้ง หรือผลไม้ หรือส่วนที่ได้รับมาจากผลของพืช ส่วนเตี๋ยว แปลว่าเส้น รวมความแล้วแปลว่าเส้นที่ทำมาจากแป้ง ก๋วยเตี๋ยว พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 ได้รับความหมายไว้ว่า ชื่อของของกินชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งข้าวเจ้าเป็นเส้นๆ ลวกสุกแล้วปรุงด้วยเครื่องที่มีหมูเป็นต้น
การที่ก๋วยเตี๋ยวเป็นที่นิยม เนื่องมาจากในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพล ป. พิบูลสงคราม ผู้นำรัฐบาลในสมัยนั้น มีนโยบายสนับสนุนให้คนไทยรับประทานก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารกลางวัน ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่ปรุงง่าย จะปรุงเมื่อเวลากิน จึงเก็บได้ไว้นานโดยไม่เสีย กินไม่เบื่อ ดังที่มีคำขวัญของนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นว่า อาหารกลางวันของท่านคือ ก๋วยเตี๋ยว นอกจากจะทานแล้วนั้น ยังสนับสนุนให้ขายด้วย